สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วน รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ บางสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนาะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ในเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นแฮงแมนค่ะ 1 ไม้เท้าค่ะ 9 ไม้เท้านะคะ 10 ดาบ 2 ดาบ 4 เหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ ควีนถือดาบค่ะ 8 ถ้วยนะคะ และเอาคำนะ ได้เป็นไพ่สเตรนค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้นะคะ มีไพ่เมเจอร์อาคาน่านะคะ ขึ้นมาในพื้นดวงนะคะของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ 2 ใบด้วยกันนะคะ ก็คือไพ่แฮงแมนอยู่ในตำแหน่งตัวตนนะคะ และเป็นไพ่สเตรนนะคะ อยู่ในตำแหน่งสรุปนะคะ ของหน้าไพ่10 ใบนะคะ โอเค เรามาเริ่มต้นจากตำแหน่งตัวตนของคุณก่อน ได้เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ ไพ่แฮงแมนชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก อาจจะกำลังอยู่ในกระบวนการของการ เขาเรียกว่ากำลัง บ่มเพาะนะคะ สะสมความรู้นะคะ หรืออาจจะกำลังวางแผนก็ได้นะคะ ที่จะทำงานใหญ่ ที่จะทำกิจกรรมใหญ่นะคะ อาจจะมีโปรเจกต์อยู่ในหัวนะคะ แต่มันเหมือนกับว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่จะเริ่มต้นทำนะคะ คุณมีโปรเจกต์เยอะนะคะ มีสิ่งที่อยากจะทำเยอะนะคะ และสิ่งที่จะทำนั้นก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะ คุณมี ความคิดที่อยากจะทำอะไรก็ตาม ให้มันประสบผลสำเร็จ แล้วสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันจะไม่ใช่แบบสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าจะเป็นงานใหญ่นะคะ เป็นงานที่ยากนะคะ แล้วก็ จะต้องวางแผนนะคะ ในการทำงานอย่างดีนะคะ จะต้องมีการศึกษาหาความรู้นะคะ อย่างดีมากๆนะคะ เพื่อที่จะลดความผิดพลาดนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คุณเลยจะต้องระมัดระวังนะคะ กับ ทุกย่างก้าวของเขาเรียกว่าโปรเจกต์ที่คุณกำลังจะคลอดมันออกมานะคะ หรือคุณต้องการที่จะ มีชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์แบบที่ perfect มากกว่าเดิมที่ดีมากกว่าเดิมนะคะ คุณวางแผนที่จะเขาเรียกว่า วางแผนที่จะก้าวข้ามผ่านนะคะ ช่วงเวลาที่เลวร้ายณตอนนี้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจนะคะ ถูกโกง ถูกหักหลังนะคะ ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะนะ ถูกแทงข้างหลัง ถูกเลื่อยขาเก้าอี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการงาน การเงิน ความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูนะคะ สภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายเพื่อที่จะ move on นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการงานกันก่อนนะคะ การงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่งานที่เป็นไพ่ไม้เท้าขึ้นมา2ใบก็คือไพ่1ไม้เท้าและไพ่9ไม้เท้านะคะ การงานนะคะสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ ว่างงานอยู่ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนบีบนะคะ บังคับให้ออก บังคับให้ลาออกนะคะ โดนบังคับให้ออกจากงานนะคะ บีบให้ออกจากงานนะคะ โดยที่คุณไม่ได้เต็มใจนะคะ มีการใส่ร้ายป้ายสี มีการเลื่อยขาเก้าอี้นะคะ มีการแทงข้างหลังทำอะไรลับหลังตลอดเวลานะคะ จนณปัจจุบันนี้นะ คุณออกจากงานแล้ว คุณกลายเป็นคนว่างงาน ถามว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์โอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่หรือเปล่า มีไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ มีการยื่นใบสมัครนะคะ ไปสมัครงานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ เขาเรียกว่าโดนเรียกสัมภาษณ์นะคะ แต่ว่าไม่รู้สึกว่าคุณน่าจะมีคู่แข่งนะคะ ตำแหน่งที่คุณสมัครไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวนะคะ จะมีคู่แข่งที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ เก่งเนาะ แล้วก็ ถามว่าน่ากลัวไหม เขาไม่ได้น่ากลัวค่ะ แต่แค่คุณน่ะจะต้อง เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ขออภัยค่ะ คุณจะต้องเพิ่มความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าประมาท อย่ากลัวนะคะ เราต้องมั่นใจในตัวเองว่าเรามีศักยภาพมากพอนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะ ทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานของรัฐบาลนะคะ หรือว่าเอกชนนะ ก็ ระมัดระวังนะคะ การเขาเรียกว่าการจับตามอง การถูกจับผิดนะคะ จากหัวหน้างาน จากเจ้านาย จากเพื่อนร่วมงานนะคะ จากคนที่ไม่ประสงค์ดีนะคะ เขาเหมือนกับอิจฉาคุณน่ะ เขาต้องการ ผลงาน นะคะ ที่คุณทำอยู่นะคะ อาจจะมีการทำอะไรลับหลัง อาจจะมีการใส่ร้ายป้ายสีนะ แต่ไม่รู้สึกว่ามันยังไม่ ร้ายแรงเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้เพิ่งจะแบบเจอนะคะ ครั้งนี้ครั้งแรกหรอกนะ ไม่ได้เพิ่งเจอนะคะ อาจจะเคยเจอมาหลายๆครั้งแล้ว แล้วก็คุณรู้สึกเบื่อ แล้วก็รู้สึกแบบอยากจะออกจากตรงนี้แล้วอะ ไม่อยากจะแบบ อยู่ต่อไป อยากจะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะเปลี่ยนแปลงที่ทำงานใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางคนนะคะ ทำที่นี่มานานนะ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่มีความก้าวหน้าเลยนะคะ อยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่เดิมนะทำมานาน 5 ปี 6 ปี 10 ปีนะคะ ก็ยังไม่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ โบนัสบอกจะได้ก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็มีปัญหาซ้ำๆนะคะ ปัญหาเดิมๆที่คุณก็เบื่อหน่ายเหลือเกินนะคะ คุณอยากจะออกจากตรงนี้มากๆนะคะ คือแบบอยากจะลาออกวันละแบบ100หนอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าคุณอาจจะยังออกไปไม่ได้ เพราะว่าคุณอาจจะยังไม่มีงานใหม่รองรับนะคะ ตอนนี้นะ คุณก็เลยจำเป็นที่จะต้องทนทำงานต่อไป นะคะ ถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้อยู่แหละนะคะ ก็จนกว่าที่คุณจะได้งานใหม่ก็ค่อยเปลี่ยนงานก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองนะคะ ช่วงนี้การงานนะคะ การขยับขยายนะคะ การร่วมหุ้นร่วมลงทุน ไม่รู้สึกว่าอาจจะยังต้อง ระงับยับยั้งไว้ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะร่วมลงทุน หรือว่าอยากจะมีหุ้นส่วน หรืออยากจะลงทุนเพิ่มนะคะ ขยายสาขาเพิ่มนะคะ ไม่รู้สึกว่าตอนนี้ในเดือนกรกฎาคมยังไม่ใช่โอกาสที่เหมาะนะคะ ในการลงทุนเพิ่มขยายสาขานะคะ คุณอาจจะต้อง กลับมานั่งคิดพิจารณา ในส่วนของทั้ง ด้านบวกและด้านลบ ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในธุรกิจของคุณนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า ประคับประคองธุรกิจเดิม ให้มันยังแบบ ให้มันยังโฟลว์หมุนไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกใจนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณสามารถที่จะ แก้ไขปัญหานี้ได้นะคะ ขอเพียงแค่คุณไม่ย่อท้อเท่านั้นเองนะคะ การงานไปแล้วนะคะ การเงินค่ะ การเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่เงินขึ้นมา2ใบ ก็คือไพ่4เหรียญและไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ การเงินนะคะ ก็คุณอาจจะมีความคิดที่อยากจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการลงทุน ขายของออนไลน์นะคะ การลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่ดิน คอนโด บ้านนะคะ ไม่รู้สึกว่าในเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่ ช่วงเวลาที่ดีที่จะลงทุน นะคะ ต้องคอยประคับประคองเงินอยู่นะคะ เงินเก็บมีไหมมีค่ะ แต่ว่า มันถ้าหากว่าคุณใช้เงินก้อนนี้ไปอ่ะ เงินคุณก็อาจจะหมดสต็อกอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่าอาจจะต้อง ชะลอไปก่อนนะคะ ต้องมีเงินทุนสำรองไว้ ถ้าหากว่าก้อนนี้หมดคุณก็ยังมีที่อื่นที่จะสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยดำรงชีวิตได้อย่างไม่ลำบากนะคะ ช่วงนี้นะก็มีแล้วก็เก็บไว้ก่อน การลงทุนใดๆนะคะ ต้องศึกษาความเสี่ยงด้วยนะคะ การเงินนะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมนะคะ ช่วงนี้นะ ในเดือนนี้นะ อย่าให้ใครหยิบยืม ถ้าหากว่าคุณให้คนยืมไปเนี่ย การที่คุณจะได้กลับคืนมาเนี่ย ยากมากๆ อาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ การงานไปแล้ว การเงินไปแล้ว โชคลาภค่ะ โชคลาภของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก โชคลาภลาภลอย ไม่มี ไม่ต้องเสี่ยงใดๆทั้งนั้นเลยนะคะนะ ไม่ต้องเสี่ยงใดๆถ้าหากว่าคุณจะเอาเงินไปเสี่ยงโชคเนี่ย ไม่แนะนำให้เอาไปทำบุญเสริมดวงดีกว่านะคะ การทำบุญเสริมดวงค่ะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง แสงสว่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคหลอดไฟนะคะ การบริจาค ค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ มูลนิธิอะไรประมาณนี้ได้นะคะ หรือนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ โรงพยาบาลสงฆ์เนาะ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับ คน เขาเรียกว่าคนพิการนะคะ แบบนี้มูลนิธินะคะ บ้านคนพิการ หรือว่าโรงพยาบาล ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือนะคะ การเสริมดวงอีกแบบหนึ่งก็คือการบริจาค บริจาคอะไร ถ้าหากว่าคุณไม่มีทรัพย์ แล้วร่างกายคุณแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ การบริจาคเลือดนะคะ เทียบเท่ากับการให้ชีวิตคน นะคะ เทียบเท่ากับการไถ่ชีวิตโคกระบือเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่ มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไมค์ก็แนะนำมากๆในการบริจาคโลหิตนะคะ การงาน การเงิน โชคลาภนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ ผ่านไปแล้ว สุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิด ความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ ความเขาเรียกว่าหวาดระแวง หวาดกลัวนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของ การปวดหัว ปวดหัวไมเกรน นอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ออฟฟิศซินโดรมเนาะ แล้วก็จะมี ปวดคอ ปวดเอว ปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดหลัง สะโพกบั้นท้ายนะคะ ก้นกบนะคะ ตรงนี้เนาะ ตั้งแต่หัวลงไปถึง ก้นกบสะโพกบั้นท้ายเลยนะคะ ให้ระมัดระวัง อาการปวดด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆ เพราะว่าถ้าหากว่าคนป่วยเนี่ย ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะนอน รักษาตัวยาวๆเลยก็ได้นั่นเองนะคะ ต้องระมัดระวังนะ สำหรับในเรื่องราวของความรัก เดี๋ยวยังไงเมย์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่ง เพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะ แต่ตรงนี้เมย์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะ สำหรับคนโสดค่ะ คนโสดถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครหรือเปล่า เมย์รู้สึกว่ายังไม่มี คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะปิดใจนะคะ ก็โสดต่อไปนะ สำหรับคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เมย์รู้สึกว่า ก็ยังไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์หาความชัดเจนหาชื่อเรียกยังไม่ได้ แต่ยังสามารถคุยกันไปได้ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของทัศนคติความต่างนะคะ ที่ต่างกันนะ แล้วจะทำให้คุณกับเขาเนี่ย อาจจะมีปากเสียงกันได้นะคะ อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแล้วแบบว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆ ไม่อยากคุยแล้วอะไรประมาณนี้จะเกิดอารมณ์แบบนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ แต่งงานแล้วนะคะ ก็มีปัญหากันนิดหน่อยในเรื่องราวของ อารมณ์คำพูดนะคะ ปัญหาเดิมๆเก่าๆที่แก้ไขไม่ได้สักทีนะคะ หรือปัญหาของความต่างทางด้านอายุนะคะ อายุทัศนคตินะคะ เนาะ ตรงนี้มันจะเป็นช่องว่างระหว่างคุณและเขาที่จะทำให้ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ เกิดการแบบว่า งอนง้อนะคะ นะ พ่อแง่แม่งอนกันสักหน่อยนะคะ แต่ว่าตามหน้าไพ่ก็ยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกลานะคะ ก็ยังสามารถที่จะปรับนะคะ ความเข้าใจกันได้อยู่ แต่ก็ต้องให้ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะ อาจจะมีการเอาแต่ใจบ้างนะคะ ก็อยากจะให้เจอกันคนละครึ่งทางก็แล้วกัน จะได้ไม่มีปัญหา นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ